สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม Make It by Grace วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วที่พี่เกดกำลังเริ่มต้นทำโปรเจกต์เกี่ยวกับของขวัญของชำร่วยของตกแต่งในงานเทศกาลต่างๆใน playlist นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก ยังไม่เคยเห็น 2 อันก่อนหน้านี้ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ เพราะว่าพี่เกดตั้ง playlist เอาไว้ให้แล้วสำหรับในวันนี้นะคะ เรายังเป็นโปรเจกต์ง่ายๆ ที่มือใหม่สามารถเริ่มต้นได้เช่นกันนะคะ เริ่มต้นอะไรดีคะวันนี้ นั่นก็คือสิ่งที่ให้มาในกล่องนะคะ นั่นก็คือปากกาของ Cricut นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวปากกาของ Cricut ตัวนี้สีดำ 0.4 เนี่ย มันจะแถมมาให้สำหรับคนที่ซื้อเครื่อง Cricut Joy Cricut Joy Xtra Cricut Joy Xtra Lavender และ Explore 4 Maker 3 อาจจะยังไม่ได้แถมไปนะคะ แต่ว่าหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ตอนนี้มีขายของรุ่น Maker 3 เต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มใช้โปรเจกต์ปากกากันนะคะ ว่าปากกาเนี่ยเราเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ มือใหม่ก็ลองหัดใช้ดู สำหรับมือโปรที่ยังไม่เคยลองใช้น้องปากกาเลยนะคะ ลองงัดออกมาใช้กันดูนะคะ เพราะว่าโปรเจกต์วันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้วเราจะทำอะไรกันดีนะคะ นั่นก็คือป้ายแท็กของขวัญนั่นเองนะคะ ป้ายแท็กของขวัญเนี่ยจริงๆเนี่ยเราสามารถให้เพื่อนๆแล้วก็ติดของขวัญได้ทุกเทศกาลเลยนะคะ ป้ายแท็กในวันนี้นะคะที่พี่เกดจะทำเนี่ยจะเป็นป้ายแท็กที่พี่เกดจะใช้เป็นกระดาษคราฟสไตล์แบบมินิมอลมินิใจมากๆเลยนะคะศัพท์วัยรุ่นนิดนึงมินิมอลมินิใจนะคะ ซึ่งเราจะใช้ปากกาของ Cricut เนี่ย 0.4 นะคะ ในการเขียนใช้ตัว Fine Point Blade ใบมีดธรรมดาเนี่ยในการตัดออกมาเลย และเครื่องตัดในวันนี้ของเรานะคะก็คือน้อง Cricut Joy Xtra ค่ะ ที่พี่เกดเลือก Cricut Joy Xtra ขึ้นมาบ่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ เป็นเพราะว่า Cricut Joy Xtra กับ Cricut Joy เนี่ยเขาตั้งค่าการตัดเหมือนกัน เพียงแต่ว่า Cricut Joy Xtra เนี่ยเขาอาจจะเพิ่มในฟังก์ชันของ Print Then Cut มาได้เท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัวรุ่น Explore 4 กับ Maker 3 นะคะ M3 แหมจะเผลอข้ามรุ่นไปตลอดเลยสำหรับตัว Explore 4 กับ Maker 3 เนี่ย พวกเนี้ยตัดได้อยู่แล้วเป็นธรรมชาติของการตัด ยิ่งเครื่องใหญ่ของเรานะคะ น้ำหนักการตัดมันก็มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัดได้ตั้งค่าคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รุ่นใหญ่อยู่นะคะ ก็สามารถประยุกต์จากวิดีโอนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าโปรเจกต์นี้การตัดป้ายแท็ก การตัดกระดาษคราฟน้ำตาลแล้วใช้ปากกาด้วย เราจะทำง่ายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันค่ะ
เปิดแอป Cricut Design Space ขึ้นมาค่ะ แล้วค้นหาคำว่า Tag ไปที่คำสั่ง Images นะคะ แล้วก็เลือก Tag ป้ายที่ขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยมาสักประมาณ 5 อันที่คุณชอบค่ะ เดี๋ยวพี่เกรซจะเลือกอันที่มีลายฉลุขึ้นมาสักหนึ่งอันนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาตัดลายฉลุเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เลยเลือกเป็นรูปหัวใจขึ้นมา1อันนะคะ มีวงกลมเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาเราตัดป้ายแท็กวงกลมเนี่ยมันกลมกลิกจริงไหมนะคะ แล้วก็มีลายโค้งๆลายเหลี่ยมๆนะคะ เมื่อเราเลือกเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำการปรับสเกลค่ะ มันจะมีคำสั่งที่เขียนว่า size อยู่ด้านบนนะคะ ให้เราทำการปรับสเกลตามที่เราชอบเลยค่ะ ในสเกลอันนี้พี่เกดอาจจะตั้งค่าความกว้างไว้ที่ประมาณสัก 5 เซนเนอะกำลังน่ารักพอดีเลยนะคะ ปรับสีทุกอันให้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้กระดาษคราฟสีน้ำตาลอย่างเดียวเลยนะคะ จากนั้นเราจะไปค้นหาข้อความที่เราจะมาเขียนด้วยคำว่า New Year ค่ะ มีเทคนิคพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตรงด้านซ้ายมันจะมีคำว่าฟิลเตอร์อยู่เนอะพี่เกดเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วมันจะมีคำว่า Operation Type อยู่นะคะ ตรง Operation Type พี่เกดติ๊กคำว่า Draw เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะเลือกลวดลายที่เป็นการวาดโดยเฉพาะมาเลยนะคะ ในวันนี้ เมื่อเราเลือกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมเลยค่ะ ย่อค่ะ ปรับขนาดนะคะ ตรงนี้ Artwork เนี่ยมันจะมีตัวสี่เหลี่ยมอยู่ตรงมุมอยู่แล้วเนอะเราจะย่อตรงนี้เลยก็ได้หมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้เลยก็ได้นะคะ การหมุนซ้ายหมุนขวาให้มันอยู่ในสเกลเดิมเนี่ย ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์เนอะบนคีย์บอร์ดอะให้เรากด Shift หรือบางคนอาจจะเป็น Control นะคะ กดค้างไว้แล้วก็หมุนนะคะ มันจะเข้ามุมที่ 90 หรือ 180 องศาพอดีเลยค่ะ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เลือกอันที่เหมาะสมนะคะ เอ๊ะ แต่จะมีอยู่ดีไซน์หนึ่งทำไมมัน 2020 นะ แล้วก็มีตัวเลขมาให้ด้านล่างด้วยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เรา double click เข้าไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ดีไซเนอร์เขาน่าจะทำกรุ๊ปแล้วก็เผื่อตัวเลขในการเลือกมาให้เรานะคะ เมื่อเราปรับเสร็จเรียบร้อย อันไหนเราไม่ใช้ก็ลบออกค่ะ แล้วก็ลากเข้าไปวางในป้ายแท็กนะคะ ที่เราจะอยากให้ภาพวาดชิ้นนี้อยู่บนป้ายแท็กชิ้นนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรา ครอบ คลิกครอบแล้วกันเรียกคลิกครอบแล้วกันนะ คลิกครอบภาพกับ artwork อันนั้นทีละชิ้น แล้วไปที่คำสั่งด้านบนที่เขียนคำว่า align แล้วก็กด align สักนิดนึงให้มันตรงกันตรงกลางนะคะ แล้วก็กด attach ที่แถบเครื่องมือ layer ด้านขวาสุดมุมล่างจะมีคำว่า attach เพื่อยึดภาพกับยึดการตัดอันนี้ให้มันอยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนน้องอันไหนที่ยังไม่เป็นสีนะคะ ที่ยังไม่เป็นสีดำปากกาเราเนอะเราก็คลิก artwork อันนั้นนะคะแล้วไปที่คำสั่ง operation ด้านบนเปลี่ยนเป็น pen แค่นั้นค่ะ แล้วทุกอย่างเราก็ทำ attach เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราใช้เต็มแผ่น A4 ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เปลืองนะคะ พอมาที่หน้าแผ่นรองตัดเนี่ย เราก็เพิ่มจำนวนไปเลยค่ะ พี่เกดก็เพิ่มเข้าไปเป็น 3 เลยนะคะ เพื่อให้เต็มหน้า A4 ได้มากที่สุดค่ะ ตรงหน้านี้นะคะที่เป็นหน้าแผ่นรองตัดเนี่ยทุกคนสามารถขยับ artwork ซ้ายขวาได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา เอ๊ะมันจะมีอันนึงที่เกินมานะคะ ถ้าเกิดเราตัดไปมันก็ซ้อนกันใช่ไหม ให้เราคลิกอันนั้นนะคะ แล้วก็กด Hide Object เข้าไปค่ะ พอเรากด Hide นะคะ ชิ้นนั้นก็จะไม่ปรากฏ เราจะได้ตัดเฉพาะเท่าที่เห็นในแผ่นรองตัดอันนี้ค่ะ Setting วันนี้ไม่ยากค่ะ กระดาษคราฟเราไม่ได้หนามากนะคะ พี่เกดจะเลือกเป็น Photo Paper 48 ปอนด์นะคะ ที่ตัดสินใจเลือกอันนี้นะคะ เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไปในวิดีโอเมื่อวานนี้เนอะคือเลือกให้ตัดเบา แต่ว่าตัดหลายรอบ Photo Paper อันเนี้ยมันจะเป็นการตัดเบา น่าจะอยู่ที่ประมาณ 230 หรือ 210 แต่ตัด 2 รอบนะคะ เท่านั้นเอง นี่คือกระดาษคราฟของเราค่ะ แล้วก็แปะลงไปบนแผ่นรองตัด เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ใช้ลูกกลิ้งรีดให้เรียบนะคะ อย่าให้มันมี bubble หรือว่ามีอากาศที่เผยออยู่นะคะ เพราะว่าเวลาใบมีดลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ย่นได้เช่นกันนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่เครื่องค่ะ แล้วก็เอาปากกาใส่ลงไปเลยค่ะ ปรับลูกกลิ้งที่เป็นสีขาวลูกเขาเรียกว่า star นะคะ พี่เกดไม่รู้จะเรียกยังไงให้เป็นภาษาไทยดี เรียกว่าเป็นลูกกลิ้งที่เป็นเหมือนลูกเฟืองสีขาวๆแล้วกัน มันเลื่อนได้นะคะ เราเลื่อนไปชิดขอบซ้ายหรือขอบขวาเอาไว้ก่อน เพื่อที่เวลาเรา feed วัสดุเข้าไปนะคะ มันจะได้ไม่ทับวัสดุให้เป็นรอยเนอะหลังจากที่ปากกาวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะ request ให้เราใส่ใบมีด เราก็เปลี่ยนกลับไปเป็นใบมีด ทั้งหมดทุกกระบวนการตรงนี้เปลี่ยนใบมีดง่ายมาก ใช้มือเดียวได้เลยนะคะ น้อง Cricut Joy Xtra ของเราค่ะ วาดออกมาได้สวยงามเส้นเล็กนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หัวใหญ่กว่านี้เนอะลองไปหาดูว่ามันมีหัวเบอร์สัก 1.0 ไหมอันนี้เราก็ทำการแกะค่ะ ค่อยๆแกะออกมา เห็นไหมตัดสวยเนี้ยบเรียบร้อยออกมาเลย มีลายวาดด้วยนะคะ หรือถ้าใครเป็นนักวาดภาพประกอบอยู่แล้ว อยากอัปโหลดไฟล์ภาพวาดของตัวเองเข้ามาใช้ได้ไหม ได้เลยนะคะ เราลองดูแล้วก็ให้เครื่องตัดของเราเนี่ยเป็นตัวแทนในการวาด เราจะได้ไม่ต้องมาวาดทีละชิ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาใส่ตัวเชือกสักนิดนึงนะคะ ร้อยเข้าไปง่ายๆเลยค่ะ เท่านี้ป้ายแท็กของเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ หวังว่าปีใหม่หรือคริสต์มาสในปีนี้นะคะ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เพื่อนๆได้ทำของขวัญ handmade กันอย่างสนุกสนานนะคะทุกคน อุปกรณ์ต่างๆอยู่ใน description นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ